ค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง sepak channel สวัสดีค่ะซีปักค่ะ
สวัสดีค่ะน้องชินลงค่ะ
ทุกคนก็น่าจะรู้จักดาบพิฆาตอสูรกันนะคะ วันนี้เลยก็จะมาทำคลิปทายเงาดาบพิฆาตอสูรกัน คงสนุกน่าดูเลยนะคะ ไปดูกันเลย อย่าลืมกดติดตามตรงนี้นะ
มือไว้ที่ติ่งหู
เซนิสึ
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 กดก่อน เย้ เย้เซนิสึเซนิ
อ๋อ นึกออกแล้วกิยู
ถูกต้องไหม
ถูกต้องเหรอ
ถูกต้อง
เย้
หนึ่ง สอง สาม ภาพเมื่อกี้ดาบพิฆาตอสูรตัวอะไรคะ ตัวอะไร
เพนกวิน
ถูกต้อ
เย้
ง ภาพต่อไปนะ เชื่อได้ว่าเด็กๆทุกคนต้องตอบได้แน่นอน พร้อมยัง ภาพนี้ภาพอะไรคะ
เนสเกะ
ถูกต้อง้
เย
ภาพต่อไปนะ ทุกคนก็น่าจะรู้ แต่ยังไม่พร้อม ก็ได้ค่ะ ใครก็ได้
หนู
พี่ลงก็ได้ไหม พี่ลงก็ไม่ได้ ถ้าพี่ลงตอบได้ไหม พี่ลงตอบสิ ตัวนี้ตัวอะไร
เทลจูโร่
อะไรนะ
เคียวจูโร่
เทลจูโร่
ถูกต้องค่ะ
เย้
รูปนี้นะ ดาบพิฆาตอสูรตัวนี้ เชื่อว่าเด็กๆทุกคนก็ต้องรู้จัก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอามือจับที่หูไว้ เริ่ม ใครก็ได้
จับหน้า
ตัวอะไรคะ ดาบพิฆาตอสูรตัวนี้
อาคาสะ
อาคาซะ ถูกต้องไหมคะ
เย้
เพื่อนๆถูกต้อง
เย้ เย้
ดาบพิฆาตอสูรตัวต่อไป ตัวอะไรทุกคนเตรียมตัวนะ พร้อมไหม พร้อม เริ่ม ไม่กิ้งไม่กังเลย
อ๋อ หมูป่าคืออิโนสุเกะ
ถูกต้องไหมพี่ปัก
ถูกต้อง
ถูกต้อง จับหูให้พร้อม มาดูดาบพิฆาตอสูรตัวต่อไปกัน เริ่ม ชินลงใส่อยากจะหลับตัวนี้ตัวอะไร
อะไร
ชินลงตอบไม่ได้
อะไรโดโดไหมนะ
ซีปักตอบได้ไหม
ใช่ป่ะแบบโดคือโด
โดอะไรชินลงตัวอะไร
โด
โดมิโด
<laughs>
โดดุวะ
ผิด เฉลยนะตัวนี้โคกุชิโบ
โดชิ
พร้อมไว้นะ กดให้มันดังๆ เริ่ม
หนูตอบว่า ชิโนบุ
ถูกต้องไหมชินลง ไม่ถูกเหรอ
ทันจิโร่
ตัวเมื่อกี้นะ
ชิโนบุ
เฉลย
ทันจิโร่
ชิโนบ
ชิโน บุ
ุ
ปัดลงใช่เหรอ
อันนี้ตัวสุดท้ายนะ ดาบพิฆาตอสูรดูรูปให้ดีนะ อันนี้ตัวสุดท้ายนะดาบพิฆาตอสูรดูรูปให้ดีนะ แล้วนึกให้ออกว่าเป็นตัวอะไร
ยัง
เตรียม เริ่ม
มูซันมูซัน
ใครตอบได้
มูซันมู
ใครกดก่อน
มูซัน
ซัน
ถูกต้องค่ะ
มูซันค่ะเป็นไงบ้างคะกับคลิปนี้ในการทายเงาดาบพิฆาตอสูรเพื่อนๆสนุกกันไหมเอ่ย ใครอยากให้เราทำคลิปอะไรอย่าลืมคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้กันมาเยอะๆนะคะ บ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามช่อง sepak Channel นะ
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนี่นะคะ
บ๊ายบา
จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
ย
บ๊ายบาย